บอสณวัฒน์จ่อยกเลิกกองมิสแกรนด์กัมพูชาเจอปัญหาแย่ที่สุด เปิดภาพเรือกัมพูชาเหมือนพานางงามไปตกหมึก บอสณวัฒน์จ่อยกเลิกมิสแกรนด์กัมพูชาเจอปัญหาแย่ที่สุด วันที่ 7 ตุลา 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรณีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลยกเลิกการเป็นเจ้าภาพของประเทศกัมพูชาเนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในสัญญาการเป็นเจ้าภาพได้ ต่อมามิสแกรนด์กัมพูชาได้โพสต์แถลงทางการเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยอ้างมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไม่ให้ความเคารพกัมพูชาในฐานะที่เป็นประเทศเจ้าภาพ เปิดภาพเรือกัมพูชาต้อนรับนางงาม 74 ประเทศทั่วโลก เวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 สาวงามจัดเต็มชุดกาล่าดินเนอร์แห่วิจารณ์สนั่น ล่าสุดเพจเฟซบุ๊กได้โพสต์ภาพบรรยากาศคืนกาล่าดินเนอร์ที่กัมพูชาจัดบนเรือกลางแม่น้ำโดยนางงามจาก 74 ประเทศทั่วโลกต่างสวมมงกุฎจัดเต็มร่วมงานกาล่าดินเนอร์ โดยในภาพระบุว่าอันนี้ภาพมาจากมิสแกรนด์ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพนางงามจาก 74 ประเทศทั่วโลก แต่งชุดสวยๆร่วมงานกาลาดินเนอร์ซึ่งจัดบนเรือกลางแม่น้ำส่วนเรือนะตามภาพเลย ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์นั้นถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่น พาไปตกหมึกเหรอ สงสารเหล่านางงาม ทำถึง ND แต่ละประเทศซื้อลิขสิทธิ์แพงๆ เพื่อส่งนางงามเข้าประกวดเป็นตัวแทนประเทศ ดูแล้วประเทศเจ้าภาพจัดงานได้ห่วยแตกมาก ดีแล้วแหละ ที่บอสประกาศยกเลิกแล้วกลับมาไทยอย่าไปให้โอกาสมันอีกเป็นต้น ค่ะท่านผู้ชมคะจากภาพที่เราเห็นคล้ายๆกับภาพงานวัดนะคะ งานประจำปีหรืองานวัด ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่างานระดับโลกจะมีบรรยากาศแบบนี้ และเราจะเห็นว่าเก้าอี้ที่เอามาบริการนั้นก็เป็นเก้าอี้ที่ธรรมดาเหลือเกินเลยนะคะ เป็นเก้าอี้ตามงานวัดนะคะ งานวัดงานบุญ จริงๆแล้วทั้งประเทศน่าจะมีเก้าอี้ที่ดีกว่านี้อยู่แล้วนะคะ น่าจะเอาเก้าอี้ที่ดีกว่านี้มาต้อนรับนะคะ เพราะว่ายังไงก็เป็นงานระดับประเทศระดับโลกเชียวค่ะ ไม่ใช่แค่ประเทศเดียวเลยนะคะ ดูจากภาพแล้วเป็นงานที่ระดับโลกแต่อนาถามากๆ แบบนี้สังคมคงจะไม่ให้โอกาสไปอีกนานค่ะ อย่างไรเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ